โอ้พี่มินสู้ๆเริ่มครับ
มิสเตอร์มีเอ็กซ์ไดหน้าไหนก็ใส่ไร้สิว
เก้าวินาที
บอกแล้วเยอะไงผมเน้นลีลา
เน้นลีลา
ฮ่าฮ่า
เน้นการเดินรอบเวที
เน้นการเดิน
นะฮะหมายเลขแปดของเราเอางี้
มีเอ็กไดหน้าไหนก็ใส่ไร้สี
โอ้โห โอ้ยนี่ต้องครบทุกคนแล้วเอางี้
สิบวิ
เน้นการเดินจับมือแบบสสนะฮะสิบวิถือว่าทำลายได้สถิตินี้ถือว่าทำลายได้
Can you see me here in the crowd?
เฮ้ยเอาเอาเอา เอามาตรงนี้เลยน้องเมย์
นี่เพลงเราอะครับ
รู้ตัวว่าผิดออกมาเลยนะ
เอาโปเอาโป
พี่บล็อกหรือเปล่า
ถูกถูกแล้วไม่โกงไม่โกง
พี่มินไปไหนพี่มินไปไหนพี่มินพี่มินอยู่ไหน
มีความสุขหรือเปล่าสบายดีไหมสนุกกับการใช้ชีวิตไหมได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่าอยากให้พี่มินรู้ว่าเรารักพี่มินมากๆนะและยังมีคนอีกหลายคนพร้อมมอบความรักให้พี่มินอีกครับ เอ่อขอบคุณที่พี่มินยังทำตามความฝันตัวเองไม่หายไปไหนนะช่วงนี้งานเยอะมากใช่ไหมพักผ่อนเยอะๆนะอุ้ยผมนอนเยอะมากวันนี้วันไหนที่พี่มินเหนื่อยอยากให้รู้เอาไว้ว่าตอนนี้พี่มินไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะอยากให้ภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะเจ้า leader คนเก่งขอบคุณที่เป็นจุดๆๆคนเก่งมาโดยตลอดจะบอกว่าพี่มินเก่งมากเลยนะ อา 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 รักพี่มินมากและจะรักตลอดไป support พี่มินเสมอติดตามไปตลอดดูคนดู คอนเทนต์ของพี่มินและน้องๆของพี่มินอยู่นะ ฝากพี่มินลงบ่อยๆนะฮ่าฮ่าฮ่าวันวันของ DICE ชอบมาก ชอบมาก DICE การละครสิบคนพูดศูนย์คนฟังห้าห้ารัก ขอบคุณครับ
สิบคนพูดศูนย์คนฟังที่ เฮ้ยน่ารักเหมือนอ่ะ
เหมือนเลย
เหมือนเลย
อันนี้เป็นตอน เอ็ม วี โมนาลิซาครับผม สามารถดูได้ทางทาดาเลเบลนะ
เออเพลงตัวเองก็ต้องฝากกันหน่อย ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
สติกเกอร์ด้วย
สติ๊กเกอร์มาให้
อันนี้แจกให้
พี่ขออันหนึ่งได้เปล่า
อ่าได้ได้เอาไป
เออขอกันตลอด
เดียน้องชีสหัวใจนะครับเป็นรูปหัวใจ นะครับก็สวัสดีครับน้องชีสนะครับผมไม่ได้เขียนจดหมายให้นานเลยตอนนี้น้องชีสเป็นศิลปินคนเก่งแล้วพี่ดีใจมากๆและภูมิใจในตัวชีสเสมอ ขอบคุณครับ ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่พี่ได้เห็นชีสในรายการ อี พี แรกจนถึงวันนี้ชีสเติบโตและเก่งมากๆขอบคุณน้องชีสที่พัฒนาตัวเองแล้วก็ฝึกหนักอยู่เสมอนะครับ ในวันนี้มันเห็นผลแล้วนะชีสเป็นเออเห็นผลแล้วนะเป็นชีสแห่งวง DICE ที่เต้นเก่งสุดๆและมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วด้วยสุดยอดพี่อยากให้ชีสภูมิใจในตัวเองเยอะๆเลยนะคนเก่งเพราะพี่ภูมิใจในตัวชีสสุดๆเลยจากนี้ในฐานะศิลปินที่อ่าจากนี้ในฐานะศิลปินคงจะมีเรื่องที่ต้องทำมากมายเลยซึ่งก็เยอะจริงครับเออ อาจจะ
เออ เยอะจริงฮะ
ชีสท้อและเหนื่อยพี่อยากจะบอกว่าพี่เป็นกำลังใจให้ชีสเสมอและพี่เชื่อในตัวชีส แต่เป็นความเชื่อมั่น ในแบบที่ชีสไม่ต้องกดดันตัวเอง อยากให้ ความเชื่อมั่นและความรักของพี่เป็นแรงใจและทำให้ชีสรู้ รู้ว่าพี่จะอยู่กับชีสเสมอเลยนะ ขอบคุณที่เลือกเส้นทางการเป็นศิลปินทำให้พี่ได้มาเจอชีสขอบคุณที่เป็นความสุขและทำให้พี่ มีแรงใจในการใช้ชีวิต การมีอยู่ของชีสเป็นสิ่งที่วิเศษชีสรู้ไหมว่าชีสทำให้พี่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ขอบคุณจริงๆนะพี่จะสนับสนุนชีสไปเรื่อยๆให้นานที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้นะครับรอคอนเดี่ยว DICE นะ
อ่า
รัก